สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คุณแม่ขา Ninny Sweden นะคะ ดู หิมะลง ตอนนี้ทะเลสาบเป็นน้ำแข็งไปแล้วค่ะ ไม่ได้ทำคลิปสักพักหนึ่งเลยอะ่ะ เพราะว่าย้ายบ้านอย่างที่เคยแจ้งไปเนาะ ดู วันนี้มาส่งลูกชายโรงเรียนใหม่ โรงเรียนก็จะอยู่ใกล้ทะเลสาบเนาะ คือจะสวยงามมากๆ วันนี้-4ค่ะ -4 -5เนี่ย แต่กลางคืนน่าจะ-7 -8มั้งดู ตอนนี้เป็นเวลาเช้านะคะ 8โมงเช้า 8โมงประมาณ 8โมงครึ่ง ดู ทะเลสาบเป็นน้ำแข็งไปแล้วนี่ อากาศเย็นค่ะ แต่สวยงามมากๆเลยอ่ะ เดี๋ยวนะจะให้ดูว่ามันมีนกเป็ดน้ำตรงนั้นน่ะ โอ้มันมืดค่ะ ซูมไม่ได้อะซูมยังไงก็มืด เพราะพระอาทิตย์ขึ้นย้อนแสง จะให้ดูนกซะหน่อยมันส่งเสียงร้องกันตรงนั้น สวยงามมากๆ ที่นี่จะเป็นอีกเมืองหนึ่ง ที่ย้ายมาใหม่นะคะ ชื่อเมือง Osby ค่ะ คือที่นี่แบบสวยทุกที่เลยอ่ะ ช่วงซัมเมอร์จะแบบสวยมาก เพราะอยู่ติดทะเลสาบสองทะเลสาบ ดูค่ะ อันนี้โรงเรียนใหม่ลูกชาย หนาวมาก คือตอนนี้กิ่งไม้ก็แบบแห้ง ต้นไม้แห้ง เพราะว่านอนหลับพักผ่อนกัน ดูสวย สบายดีกันไหมคะทุกคน ยังไงมาคอมเมนต์ทักทายกันบ้างเนาะ คิดถึง เดี๋ยวจะถ่ายบ้านให้ดู ข้างในบ้านนะคะ ว่าเป็นยังไง วันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะมันก็ไม่ได้แบบมีอะไรมากมายเนาะ คิดถึงก็เลยมาถ่ายเพิ่งจะย้ายบ้านเสร็จแต่ว่าก็ยังไม่เสร็จนะคะยังจัดกันไม่เสร็จดีเลย อากาศเย็นแต่แบบสวยอะ สวยจริงๆ ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะวันนี้คลิปสั้นๆเลยอะแบบว่าอากาศเย็นมากๆแต่ว่าสวยอยากถ่ายให้ทุกคนได้ดูกัน คุณแม่ค่ะนะสวีเดนนะคะ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ทักทายทักทายขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะสำหรับปีใหม่เนี้ยอยู่ดีมีสุขกันทุกคนเลยสุขภาพแข็งแรงห่างไกล โควิดนะคะสวัสดีค่ะ